ผักไว้นะคะ นี่เอาฝาชีครอบไว้ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปทอด นี่ เพียบ Original ตำบักหุง
จานให้มันงามๆเด้ให้มันห้ลายๆเยอะ
โอ ยแซ่บหลายเด้อ <laughs> นี่โหหอมปลาร้ามาก โอ้ย ของดีของแพง ไข่มดแดงไม่ใช่ถูกๆนะจ๊ะ
ๆหอยจุ๊บหอยจุ๊บทางนี้
หอยจุ๊บไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้หอยจุ๊บน่ะ
จุ๊บ นี่ โอ้โห แจ่วมะกอกแล้ววันนี้ เอาอันนี้ไง แจ่วมะกอกไม่มีวันนี้ นี่ตำบักหุงนี่
อร่อยตามมะกอก
<laughs> สิ่งที่แซ่บสุดคือตำบักหุง
ตำทรงเครื่องเยอะ
และ ผักชีลาวดีมาก
ตำที่เมือง
สดสดไร้สารพิษ ครับ
เสื้อกุ้งเสื้อเพลือแบบนี้ตรงไหน พูดไปเลยเทาก็มีว่ะเทาก็มีกอยก็มี
เทา นี่เทา นี่เรียกเทา เทาคือสาหร่าย นี่ นี่ ไข่มดแดง นี่ผักหวาน นี่ยำผักหวาน
มันปลา
นี่อันนี้กอยหากินยาก หอยจุ๊บหอยจุ๊บ อันนี้เด็ดข่าอ่อน
กะละแม
นี่ นะ